สวัสดีนะคะ วันนี้จะมา คุยเรื่องหวยของวันที่ 16 ตุลา66 นี้นะคะ วันนี้เราจะมาเสนอเลขวิ่งกันนะคะทุกคน เลขวิ่งของคุณตานะคะ มันจะเข้าทุกงวดนะคุณ แม่นค่ะทุกคน ก็เลยเอามาฝากกันจ้ะ เลขวิ่งของคุณตางวดนี้นะคะ จะมีเลขวิ่ง 2 กับเลขวิ่ง 8 นะคะ วิ่งบนนะคะ 2 กับ 8 วิ่งบน นะคะ ส่วนวิ่งล่างจะเป็น 4 นะคะทุกคน เนี่ยเลขวิ่งอ่ะ ก็จะเข้านะคะทุกคน ส่วนมากจะเข้า เลขบนเนาะเลขบนของแกเน้นให้เลยนะว่าเป็นเลข 2 เน้นบนว่าเป็นเลข 2 นะคะทุกคน เนี่ยงวดนี้นะคะวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะคะ แล้ววันนี้ก็จะมี ตัวเลขของเสือตกถังพลังเงินดีด้วยนะคะทุกคน เสือตกถังพลังเงินดี ถ้าเป็นเลขวิ่งก็คือแอดมินจะนำเสนอเป็นเลขวิ่งนะคะ ที่จะเน้นให้2นะคะ เน้นให้2กับ2กับ8เนาะที่เป็นเลข วิ่งที่เน้นให้นะคะ ก็จะมี2 4 3 2กลับด้วยนะคะทุกคน6 2แล้วก็92จ้าแล้วแถมด้วย83นะคะทุกคน มือใหม่กันทุกคน ถ่ายคลิปก็ยังไม่เก่งนะคะทุกคน ต่อกันเลยจ้า เป็นเลขความฝันนะคะทุกคน อันนี้เป็นความฝันนะคะ ฝันว่า ได้อาบน้ำค่ะทุกคน การฝันว่าได้อาบน้ำนี่เป็นฝันดีนะคะ เป็นฝันที่ดีเป็นสิริมงคลนะคะ เนี่ยถ้าความฝันว่าอาบน้ำเนี่ย มันจะเป็นเลข25 28แล้วก็29นะคะ3ตัวก็คือเป็น291นะคะทุกคน นะคะ อันนี้จะทำเป็นคลิปยาวเลยนะคะ เป็นแบบไอ้นี่เลยไม่ต้องตัดต่อนะทุกคนเนาะ ก็คือแอดมินยังไม่เก่งเนาะทุกคนเนาะทุกคนใครที่เข้ามาชมก็ ขออภัยด้วยนะคะงวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ20นะคะ คือยังเป็นมือใหม่อยู่เลยนะคะทุกคนให้กำลังใจกันด้วยนะคะ อย่าดราม่านะคะ ทีนี้ก็เป็นความฝันของคุณตานะคะ คุณตาฝันเห็นตัวเลขนะคะทุกคนตัวเลขแดงจึ่งขึงเลยมาซ่านเป็นตัวเลข322นะคะทุกคน เนี่ยค่ะเป็นตัวเลข322นะคะ ตัดได้นะคะทุกคนตัดได้ก็จะเป็น32 23แล้วก็22นะคะ เนี่ย ตัดซื้อแค่นี้นะคะ <laughs> 22ไม่ต้องกลับนะคะ เลขเบิ้ลเนาะ322ก็คือตัดได้แค่นี้นะคะทุกคนเป็นตัวเลขความฝันเนาะไม่แน่นะมันก็เข้ากับเลขลุงเลขวิ่งของลุงของคุณตาเลขวิ่งที่แม่นๆเหมือนกัน เลขวิ่ง2นะคะทุกคนเนี่ย ก็ลองเสี่ยงลองซื้อได้นะคะตัดเล่น2ตัวด้วยเด้อและทีนี้นะคะก็จะเป็นความฝันของ คุณลุงนะคะคุณลุงแกฝันว่าแกไปใส่เบ็ดค่ะทุกคน ใส่เบ็ดแล้วได้ปลา ใส่เบ็ดตั้งเยอะแต่ได้มีเบ็ดหลังเดียวที่ติดปลาได้3ตัว แอดมินจะตีความฝันนะคะถ้าเบ็ดแอดมินจะตีเป็นเลข6นะคะทุกคน เป็น6นะคะ ถ้าปลา3ตัวก็คือ638เลยค่ะทุกคน ตีง่ายๆเลย หรือไม่ก็หลังที่แกได้เนี่ยเป็นหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายที่แกที่แบบเบ็ดกระสายตั้งเยอะมากแต่หลังสุดท้ายที่ติดปลาน่ะ แอดมินก็จะตีเป็น1ก็ได้นะสุดท้ายนะ1 3 8ก็ได้ค่ะทุกคน เนี่ย ก็ลองตัดซื้อด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตัดซื้อตัดเสี่ยงด้วยนะคะ ชอบตัวเลขตัวไหนก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้นะคะงวดที่16 ตุลาคม 2566 นี้นะคะ แอดมินให้เพียงเป็นแค่แนวทางในการจับเสี่ยงซื้อสลากนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะย้ำนะคะ ชอบตัวไหนก็หยิบจับได้เลยนะคะ กด อย่าลืมให้กำลังใจแอดมินนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ